สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับวันนี้ผมมีมีดพกมีดเดินป่านะครับมาแบ่งให้กับเพื่อนๆสองแบบนี้เป็นเหล็กต้านสนิมที่ ต้านสนิมสูงมากๆเลยนะครับสองเล่มแรกนะครับไซส์มาตรฐานเลยนะครับเป็นมีด VG10 นะครับก็คือเป็นเหล็ก VG10 มาจากญี่ปุ่นนะครับนะครับ เป็นงานทำที่ไทยนี่แหละครับคือผมทำเองกับเพื่อนๆนะครับผม ด้ามไม้พยูงสวยงามมากนะครับ มาพร้อมกับซองไข่เด็กราคาเล่มละ 2,000 บาทนะครับผมถูก มากๆนะครับ ส่วนด้านขวามือนะครับเป็นเหล็ก N695 นะครับเหล็ก N695 ก็เป็นเหล็กที่ซื้อมาจากบริษัทสหมิตรนะครับนำเข้ามาจากโบเลอร์ของออสเตรียนะครับ มาพร้อมกับซองไข่เด็กเหมือนกันด้ามไม้พยูง มีดพร้อมซองราคาอยู่ที่ 1,800 บาทโคตรถูกอีกแล้วเหมือนกันนะครับแม่ทำไมร้านนี้มีแต่ของถูก <laughs> นะครับล้อเล่นนะครับล้อเล่นนะครับ หยอกหยอกกันไปนะครับผม เหล็ก N695 ของออสเตรีย ถ้าเทียบค่าแล้วจริงๆแล้วนะครับเทียบค่าสู้กับเหล็กตัวนี้นะครับสู้กันแล้วนะครับ สูสีกัน เหล็กตัวนี้ก็สูสีกันนะครับ อยู่ที่ความชอบละตัวนี้เป็นไซส์กลางตัวนี้เป็นไซส์เล็ก ชนิดพกพา นี่ รูปทรงมาตรฐานพิมพ์นิยม มีด VG10 มาในแนวขัดขาวกึ่งเงานะครับ ใบมีดยาว7นิ้ว ใบมีดยาว7นิ้ว ใบมีดกว้าง 1.5 นิ้ว สันหนา4มิลครับ4มิลกว่าด้วยซ้ำดูจากสายตานะครับ อีกนิดเดียวจะ5มิลนะ คือเราเอาเหล็ก5มิลนะครับ ซื้อเหล็ก5มิลมาแล้วก็เผื่อมาปาดผิวขาวเสร็จมันจะหายไปประมาณครึ่งมิล นี่ก็จะเหลือประมาณ 4.5 มิลสันกำลังดีครับ ปาดผิวปาดคมด้วย ล้อ hollow นะครับล้อ hollow เนี่ยขัด hollow มันจะเว้าตรงนี้เห็นไหมครับ สวยงามมากด้ามไม้พยูง ลายสวยนะครับ นี่ครับมีดตัวนี้เลยที่ว่า ปลายเขาตกใส่เท้าผมเนี่ยครับ เจ็บแสบเลยมีด VG10 เนี่ยอย่างคมเลยนะครับ มาพร้อมกับซองไข่เหล็ก โอ้ย สวยงาม เล่มที่2ความยาวเท่ากันนะครับเพราะว่าเป็นงานตัดเครื่อง CNC ความยาว7นิ้ว ใบกว้าง 1.5 สันหนา 4.5 มิล นี่ปลายไม่ได้บางมากนะครับ ขุดได้นะครับผม ด้ามไม้พยุงสีแดงเข้มออกโทนมืดเลยนะครับแดงเข้มจริงๆนะครับไม่ใช่สีดำนะครับคือแดงเข้มออกมืดแล้วมันมีลายเส้นลายเส้นลายเส้นลายสวยมาก เนี่ยลายสวยมากเป็นคลื่นเลย มาเทสคมมีดนะครับ คมหวานๆนะครับ สองไข่เด็กครับ ราคาเล่มละ 2,000 บาทนะครับผม มาดูนะครับ 1,800 บาทเหล็ก N695 ของโบเลอร์ตัวนี้เป็นทรงแคมป์ เอามาเป็นตัวอย่างอย่างละ2เล่มทรงแคมป์2เล่ม ทรงโบวี่2เล่ม ใบมีดยาวอยู่ที่ 4.8 นิ้ว ใบมีดกว้าง 1.5 นิ้วสันหนา 3 มิล ตัวนี้เราทิ้งผิวไฟด้านบนไว้นะครับสันนี่ก็คือจะเป็นสันปกติเลยเพราะเราซื้อเหล็ก3 มิลมาทำนะครับ นี่ N695 ต้านสนิมสูงๆเลยนะครับ คมหวานๆนะครับ นี่ ดูผมกำเห็นไหมครับ ใส่กระเป๋ากางเกงได้ พกได้หนีบได้ตัวนี้เป็นล็อก ด้ามลายสวยด้วยนะครับ ต่อมาครับ เป็นทรงแคมป์เหมือนกัน ลายด้ามสวยมาก นี่ ต่อมาครับเป็นทรงโบวี่ ความยาวเท่ากันนะครับยาว 4.8 นิ้ว กว้าง 1.5 นิ้ว สันหนา 3 มิล นี่ด้ามไม้พยูง ลายสวยมาก นี่ก็โบวี่ คมหวานทุกเล่ม มา เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ทักทายมาได้นะครับเหล็ก VG10 มีอยู่แค่2เล่มนะครับเล่มละ 2,000 บาทได้ซองไข่เด็กแท้ นะครับ เหล็ก N695 ราคาเล่มละ 1,800 บาทพร้อมซองไข่เด็กแท้เหมือนกันนะครับสนใจทักทายมาได้สวัสดีครับ